หนึ่งใน pain point ลำดับต้นๆของผู้ประกอบการที่คิดจะขายสินค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือไซส์ใหญ่ระดับ corporate คือเรื่องของระบบรับชำระเงิน จุดตัดสำคัญที่เป็นเหมือนด่านสุดท้าย วัดใจว่าลูกค้าจะกดจ่ายเงินให้กับเราหรือไม่ วันนี้ Marketeer ที วี เลยอยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโซลูชันบริการทางการเงิน เพื่อคนทำธุรกิจจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน อย่าง Krungsri Make a Pay ตัวช่วยที่ทำให้การรับชำระเงินออนไลน์กลายเป็นเรื่องที่ง่าย ที่ทั้งสะดวกและปลอดภัย พร้อมทั้งฟังประสบการณ์จากแบรนด์ระดับประเทศ อย่าง Global House ร้านขายสินค้าวัสดุก่อสร้าง และของตกแต่งบ้านขวัญใจของใครหลายคน พันธมิตรคนสำคัญของกรุงศรีที่เลือกใช้ Krungsri Make a Pay เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการชำระสินค้าและบริการที่ไม่เพียงส่งผลต่อยอดขายที่เติบโตขึ้น แต่ยังสอดรับกับวิธีการทำธุรกิจในปัจจุบันอีกด้วย
คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ กรุงศรีก็ได้มุ่งมั่นพัฒนาบริการธนาคาร ด้วยการเดินหน้าสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ ของความต้องการลูกค้าในยุคดิจิทัล เราดูแลลูกค้าทุกกลุ่มทุกขนาด ตั้งแต่ลูกค้าบุคคลธรรมดา ลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อย ลูกค้า เอส เอ็ม อี ลูกค้าองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ หรือลูกค้าธุรกิจข้ามชาติ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ โดยหัวใจสำคัญของการให้บริการก็เพื่อการทำธุรกรรมการเงินให้เป็นเรื่องง่ายได้ทุกวันค่ะ ก็เพราะเรามีความเข้าใจลูกค้านะคะว่าลูกค้าธุรกิจแต่ละอุตสาหกรรมมีความต้องการที่แตกต่างกัน เราจึงต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็โซลูชันให้ตอบโจทย์ลูกค้า กรุงศรีเราก็เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์รองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ไปพร้อมกับการเติบโตของธุรกิจในยุคดิจิทัล หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่รองรับธุรกรรมแบบนี้ที่เราอยากจะพูดถึงคือกรุงศรี Make a Pay ค่ะจริงกรุงศรี Make a Pay เพิ่มความสะดวกรวดเร็วและประสิทธิภาพในการจัดการเรื่องเงินของลูกค้าค่ะทำการแข่งขันในยุคดิจิทัลเนี่ยการเพิ่มช่องทางในการให้บริการที่เข้าถึงลูกค้าเนี่ยจะมีส่วนช่วยมากในการบริหารจัดการการเงินนะคะในขารับให้เกิดเรียลไทม์ลดต้นทุนในการจัดการรายรับเป็นระบบป้องกันที่ดีมีเสถียรภาพปลอดภัยได้รับการยอมรับระดับสากลเลยกรุงศรี Make a Pay มีช่องทางการชำระเงินที่รองรับลูกค้าทั้งลูกค้ารายย่อยโดยผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของกรุงศรีนะคะ เค เอ็ม เอ และรองรับลูกค้าธุรกิจผ่าน เค บี โอ แอล กรุงศรี Biz Online Application ซึ่งเป็นช่องทางการทำธุรกรรมของลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ
สำหรับ Krungsri Make a Pay Solution นั้นประกอบไปด้วย โซลูชันบริการรับชำระค่าสินค้าออนไลน์สำหรับธุรกิจอย่าง Pay with เค เอ็ม เอ บริการชำระค่าสินค้าออนไลน์โดยตรงผ่านแอป เค เอ็ม เอ กดจ่ายได้แบบไร้รอยต่อ สะดวกทั้งลูกค้าและเจ้าของกิจการปิดการขายได้ง่ายขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่าย Pay with เค บี โอ แอล บริการล่าสุดเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการชำระเงินสำหรับลูกค้า ผู้ประกอบการ รวมทั้ง เอส เอ็ม อี ที่ชำระผ่านกรุงศรีบิสออนไลน์ เพิ่มความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพให้ธุรกิจเติบโตได้แบบไม่มีสะดุด เค เอ็ม เอ Push Payment บริการรับชำระเงินเพื่อธุรกิจจากเว็บไซต์ โทรศัพท์มือถือ และระบบ เอ พี ไอ โดยการแจ้งเตือนเพื่อชำระผ่าน เค เอ็ม เอ ได้ทันที
สำหรับ Global House นะคะ ลูกค้าและต้องเรียกว่าเป็นพันธมิตรคนสำคัญของเราเลย กรุงศรีมีความยินดีอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางความสำเร็จของ Global House ที่เติบโตอย่างสูงในยุคดิจิทัล Global House มีช่องทางการขายออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น อำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้อสามารถชำระเงินได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นบริการ Krungsri Make a Pay เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้อย่างลงตัว เพราะเมื่อลูกค้าของ Global House เลือกซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วจะสามารถเลือกชำระเงินจากช่องทางที่ปรากฏได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินผ่าน Mobile Banking เค เอ็ม เอ ของเรา หรือลูกค้าผู้ประกอบการก็สามารถชำระเงินผ่าน KBOL Biz Online Application Mobile Banking ของ เอส เอ็ม อี ถือเป็นเครื่องมือที่สอดรับกับการขับเคลื่อนองค์กร สู่ความเป็นดิจิทัล เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกวันนี้ค่ะ
สำหรับ Global House นี่นะครับผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในยุคต้มยำกุ้งนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด สาขานะครับ กระจายไปทั่วประเทศ เราเป็นร้านวัสดุก่อสร้างครบวงจร มีทั้งขายโครงสร้าง แล้วก็วัสดุตกแต่งในร้าน แล้วก็เรามีสินค้ามากกว่าแสนรายการนับล้านชิ้น ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ ยี่สิบหก ของ Global House ผมคิดว่าผู้ประกอบการนะครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม บี หรือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ ระบบการชำระเงินวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น โซลูชันของ Make a Pay เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าถึงการขายออนไลน์สะดวกสบาย ผมเชื่อว่าถึงวันทุกคนที่จะต้อง ไปกับดิจิทัลนะครับ แล้วก็ดิจิทัลของแบงก์กรุงศรีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้พวกเราสะดวกสบาย
กรุงศรีนะคะเข้าใจความต้องการในการดำเนินธุรกิจยุคดิจิทัลที่ให้ความสำคัญกับการทำธุรกรรมที่ง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ธนาคารจึงมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องโดยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม เพื่อช่วยเสริมความคล่องตัวในการทำธุรกิจแก่ผู้ประกอบการ ด้วยการมอบในสิ่งที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ในการจับจ่ายใช้สอยและการทำธุรกิจในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชำระเงินที่ย้ายมาสู่แบบออนไลน์มากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการที่สามารถปรับตัวเพื่อรับเทรนด์เหล่านี้ได้รวดเร็ว ก็จะยิ่งเพิ่มศักยภาพและโอกาสในการเติบโตธุรกิจ ด้วยความพร้อมครบรอบด้านอย่างแท้จริงค่ะ